มาแล้วจ้า Rayvan journal EP แปด EP นี้ปันก็จะมาเล่าเหตุการณ์แล้วก็ความรู้สึกของปันในระหว่างน้องอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะ เริ่มจากการตัดรูปเหมือนเดิมเลยนะคะ นั่งคัดรูปนานมากทุกคนเพราะว่าชอบหลายรูปมากๆเลยนะ ภาพก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าจะอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ทำ routine เดิมๆนะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ ปันก็จะรูปที่ปันวาดน้องเนี่ยมาแปะด้วยนะคะ ปันก็จะแปะรูปนี้ก่อนเลยเพราะน้องอ้าปากเหมือนกำลังพูดนะคะ แล้วก็จะเขียนตรงนี้เป็นคำพูดว่า หนึ่งถึงสอง เดือน อันนี้ปันก็จะเขียนเป็นตัวหนาๆนะ แล้วก็จะระบายสีแบบง่ายๆนะคะ ให้เหมือนแบบ feel ลายมือเด็กอะไรแบบนี้นะ ขยี้ระบายให้เต็มแบบไม่ต้องตั้งใจมากแบบนี้ได้เลยเหมือนเด็กระบายสี ตรงบอลลูนคำพูดมันก็ทำเป็นเส้นขยี้ขยี้แบบนี้นะคะ เหมือนน้องตะโกนจำ อี พี ที่เราได้ไหมที่ปันเล่าว่าปันกับแฟนน่ะนอนในคอกเล็กๆกับน้องสามคน แล้วอยู่ดีๆพอน้องอายุครบหนึ่งเดือนน่ะแอร์ห้องนั้นก็พังทำให้ปันกับแฟนน่ะได้เลิกย้ายน้องขึ้นมานอนชั้นสองนะคะ ห้องนอนของปันกับแฟนนั่นเอง ได้นอนเตียงสบายๆสักทีนะคะ ดีใจมากจำ อี พี ที่แล้วที่ปันบอกว่าปันดิ่งได้ไหมคะทุกคน พอน้องอายุหนึ่งเดือนน่ะเหมือนปันจะปรับตัวได้บ้างแล้วนะ แล้วเหมือนทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ดีแหละ แต่อยู่ดีๆน้องก็นอนกลางวันสั้นลงค่ะ แล้วก็ตื่นถี่ขึ้น ทำให้ปันแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ทีนี้ก็คือกลับมาดิ่งดาวหนักกว่าเก่าอีกค่ะ ร้องไห้ทุกวันเลย ไม่อยากให้แฟนไปไหน คืออยากอยู่กับแฟนนะตลอดเวลา กลัวการอยู่กับลูกสองคนมาก แล้วก็กลัวอนาคตที่จะมาถึง กลัววันพรุ่งนี้ คือมันเครียดกังวลหนักไปหมดอะเหมือนสมองปันอะไม่ได้พักเลยนะคะ คิดแต่เรื่องลูก แล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกให้ตัวเองยังไงด้วย โทรปรึกษาจิตแพทย์ไปถึงสองรอบนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นนะทุกคน และนี้ปันวาดแฟนปันเป็นฮีโร่ เพราะว่าปันหมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะ ปันรู้สึกว่าแฟนปันเป็นฮีโร่ของปันแล้วก็ของลูก เพราะตอนนั้นแฟนปันคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่พึ่งพิงของปันอย่างเดียวจริงๆ ปันอยากให้แฟนปันอยู่บ้านตลอดเวลาเลยเพราะมันอุ่นใจนะคะ คือกว่าเด็กคนนึงจะโตทุกคนมันไม่ง่ายเลยจริงๆนะ อันนี้ปันก็เขียนบอกลูกไปด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดได้มาอ่านนะก็อย่าน้อยใจหรือว่าเสียใจไปเลยนะคะ เพราะว่าความรู้สึกพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากหลายปัจจัยนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของปัน แล้วมันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันนะ ถึงแม้ว่าปันจะเตรียมตัวเตรียมใจมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ขอให้ลูกรู้ไว้นะคะว่าปันรักลูกมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองแค่ไหนอะพอลูกร้องอะปันก็จะเลือกลูกก่อนตัวเองเสมอนะ แล้วการเลี้ยงลูกอะทุกคนมันมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกวันจริงๆนะ คือปันอะลืมความทรงจำตอนที่กลับมาจากโรงพยาบาลตอนที่เลี้ยงลูกแรกๆอะไม่ได้แล้ว พยายามนึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าก่อนหน้านั้นอะเลี้ยงน้องมายังไงนะคะ ซึ่งมันผ่านไปแค่แป๊บเดียวเองอะแต่ว่าด้วยความที่เราต้องปรับตัวตลอดเวลาทุกคนมันก็เลยลืมขึ้นหน้าใหม่อันนี้ปันก็เปิดตัวด้วยการนอนของน้องนะคะ เพราะว่าเวลาน้องนอนปันรู้สึกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมาก แต่กว่าจะเอาหลับได้นะคะ ทั้งเหงื่อแตกทั้งน้ำตาไหล แต่มันก็มีวันที่ลูกปันนอนดี แล้วก็ลูกปันนอนไม่ดีนะคะ มันผสมผสมกันไป วันไหนที่น้องนอนดีก็ได้พักหายใจหายคอหน่อย แต่ถ้าวันไหนที่น้องนอนแย่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเหนื่อยพอสมควร และเดือนนี้เนี่ยปันก็เริ่มฝึกน้องทำ tummy time ด้วยนะ ก็คือการฝึกคว่ำนั่นเองนะคะ มีวันหนึ่งน้องทำปันเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าตอนแรกตอนเช้าปันให้น้องทำใช่ไหมน้องทำได้ตั้งคอได้ประมาณ สี่สิบห้า องศา แต่ว่าพอตอนเย็นนะให้น้องทำอีกรอบน้องตั้งคอได้ถึง เก้าสิบ องศา แล้วทุกคนดีใจมาก ภูมิใจ แล้วที่บอกว่าดิ่งดาวมากๆทุกคนมันแปลกมากเลยพอวันที่สิบห้าใช่ไหมอยู่ดีปันก็ไม่รู้สึกดิ่งอีกแล้วมันเหมือนหายไปเลยความรู้สึกดิ่งพวกนั้นนะมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่รู้ว่าเพราะประจำเดือนหมดด้วยหรือเปล่านะแต่แฟนปันบอกว่าเพราะประจำเดือนหมดปันก็เลย happy แล้วที่ปันดิ่งมากๆอ่ะเพราะประจำเดือนมาแล้วอีกเรื่องที่ตลกมากๆคือปันกับน้องจะมาปวดขี้พร้อมกันตอนตีสี่นะคะปวดแค่ไหนก็ต้องอั้นเอาไว้นะคะเพราะต้องให้ลูกอึให้เสร็จก่อนแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสองใบนี้ อี พี นี้คือคุณพ่อเป็นพระเอกสุดๆ แล้วก็มาเก็บใส่แฟ้มความทรงจำกันใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์เลข หนึ่งถึงสอง เป็นกำลังใจให้ปันทีนะถ้าปันหายไปหลายวันไม่ได้ลงคลิปไม่ต้องสงสัยนะคะเลี้ยงลูกค่ะแม่ๆคนไหนมีเทคนิคการเลี้ยงลูกไงก็มาแชร์กันได้นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
มันมองกล้องได้ไงวะ เออเออ ทะลักอย่างนี้ อืออ่ะเดี๋ยวแม่เอาสูงหน่อยอะ มองตามนะเอ้ยเก่งจังเลย เอ้ย เออเอาดิ เออโอเค อันนี้ได้จริงอ่ะโอ้ยโอ้ย
ต่อให้ไม่ใช้มือด้วยนะ มือ
เออ
มือติดพุงเอาออกก่อน
มันเอาเข้าไปเอง ไอ้ไอ้ไอ้ อาจี อะไรสี อาจีจุดมังกรทองอาจีจุดมังกรทอง จีจุดมังกรทอง อืม คิดอะไรอยู่ โอ้ พูดอะไร อืม อืม ร้องเพลง The Toy เหรอ อืมเด็กคนไหนอารมณ์ดีโอ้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  น้ำลายใหญ่แล้ว เออในเวน เฮ้ย เฮ้ย นั้นอันตรายมากนะทุกอย่างดูจะรวดเร็วเกินไปเสียงดังเกินไปตัว